สวัสดีครับผมพบกับคิออสกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะครับวันนี้มีรถอะไรมาให้ชมผมบอกเลยว่าไม่มีวิ่งไม่ไม่เห็นวิ่งตามท้องถนนแน่นอนครับสำหรับรถรุ่นนี้นะผมแล้วก็ยิ่งแต่งสไตล์นี้แนวนี้นะผมบอกเลยว่าน่าจะมีคันเดียวนะที่แต่งสไตล์นี้นะผมที่แต่งสไตล์นี้นะแล้วก็เป็นตัวสี่ประตูเป็นเครื่องตัวนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูไปชมว่ามันคือรถรุ่นไหนนะครับก็เหมือนเดิมนะผมใครที่เพิ่งเข้ามานะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งหน่อยนะครับเพื่อที่ได้ไม่พลาดการมาของรถทุกคันเผื่อว่าวันหน้าท่านได้มาเลือกรถไปไว้ใช้สักคันหนึ่งหรือเอาไปไว้จอดโชว์สักหนึ่งคันนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอของเรานะครับจะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะผมวัตถุประสงค์ในการทำคลิปของเราก็คือเราอยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่มีเวลามา โอนเงินเต็มจำนวน เรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะไปเจอกันกับเจ้า Chrysler นะผมนี่คือ Chrysler 300C นะครับ Chrysler 300C ปี สองพันเจ็ด จดปี สองพันสิบสาม นะผมบอกเลยว่าโอ้โห หายากนะสเปคเนี้ยเป็น American luxury car นะครับเป็นตัวเครื่อง V แปด ห้าพันเจ็ดร้อย ซีซี นะผม อย่างเนียนนะอย่างเนียนนะเอ่อ แล้วก็ป้ายทะเบียนตรงรุ่นนะผมจอนะ ห้าพันเจ็ด อ่าจอ ห้าพันเจ็ด นะครับสีเป็นสีขาวมุกนะครับสีเป็นสีขาวมุกนะฮะ สีขาวมุกล้อแม็กขอบยี่สิบสองโครเมียมโอ้โห หล่อจัดชัดจริงนะผมเบรกนะผมเบรกเบิกมาครบนะ T E T E I Racing โอ้โห ครบจัดครับผมคาก้า เอส เอส นะผมล้อแม็กมาครบจบเต็มระบบเลย สีขาวสวยนะผมสีสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมสีเต็มระบบแล้วนุ้ยดูลูกค้าหน่อยนุ้ย อ่าเต็มระบบเลยนะครับ ข้างหลังก็เป็นล้อคาก้านะครับ เอส เอส เหมือนกันเบรกเบิกจานเจินมาครบนะผมช่วงล่างเป็นระบบถุงลมนะฮะช่วงล่างเป็นระบบถุงลมก็คือจอดนี่กองพื้นเลยนะเอาไปไว้ขับเอาไปไว้ขี่ได้ไปไว้โชว์ได้คันนี้พร้อมออกงานเลยผมบอกให้แล้วก็ยิ่งสเปคนี้นะโอ้โหมีน้อยคันมากๆนะครับสีสวยทั้งคันนะผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่อเป็นท่อ Stainless นะ เสียงก็เพราะๆเลยนะเสียงเพราะๆเลยสีสันสวยเงาๆแล้วเคลือบเคลือบไว้ให้อย่างดี เนียนมากสีออกเป็นขาวขาวมุกเหมือนขาวครีมไข่ไก่ผมดูดีดูดีรถดูดีเลยโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะ จำเลย หลังคานะครับเป็น moonroof นี่ ครบเลยนะเข้าดูข้างในไหมดิงดูข้างในกันดีกว่าเนาะ แวะดูข้างในนะอื้อหือคุณดูดิเปิดมานี่กลิ่นใหม่นี่ยังอยู่นะผมว่านะ เบาะเบอะสวยๆเลยนะผมเป็นสไตล์ luxury นะเป็น American luxury car อืมเบาะเบอะ สวยมากครับผมภายนงภายในห้องโดยสารโดยสารใหญ่ นั่งสบายนะครับหลังคงหลังคาเบาะเบอร์พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาครบมาเต็มนะผมนี่หลังคา moonroof นะผม Sunroof เรียบร้อยปิดเปิดได้ สบายๆนิ่งดูนาฬิกาตรงกลางหน่อย นาฬิกาคุณดูโอ้โหคุณดู luxury จัดๆเลยนะ สวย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 เนียนเลย อืมครบนะผมว่าครบเลย ครบครบเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องหน่อยเนาะเดี๋ยวเปิดพาไปดูว่าใต้ฝากระโปรงนี้มีอะไรนะฮะเดี๋ยวใครที่ มี รถจอดไว้ไม่ได้ขับต้องการอัพรุ่นนะครับผมอยากจะแลกอยากจะเทิร์นมาได้เลยอยากจะสัมผัส ขุมพลัง ห้าพันเจ็ดร้อย ซีซี ที่เป็น V แปด นะฮะ มาได้เลยมาได้เลยนะครับนี่ โช้คฝากระโปรง แน่นนึบ ห้าจุดเจ็ด ลิตรนะผม V แปด นะฮะ สามร้อย สามร้อยสี่สิบแรงม้านะเขาเคลมมาเขาเคลมมาผมเครื่อง HEMI นะผม อืมหล่อเลยคุณดูรถไม่มีชนนะผมเดิมๆนะโครงทรงโครงสร้างนี่ผมจะเน้นมากเลยผมรถทุกคันที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเราจะเน้นมากเลยผมเรื่องโครงทรงโครงสร้างนะบาร์คงบาร์โค้ดอยู่ครบหมดนะผมนี่ เพราะว่าโครงสร้างเนี่ยถ้ามันโดนชนแล้วมันจะไปแก้ไปดึงมันแก้ไม่ได้นะผมแต่ว่าสมมุติเครื่องพัง เราไปเปลี่ยนเครื่อง ไปเปลี่ยนอารมณ์อะไหล่ข้างในนะผมเราก็จะได้อะไหล่ตัวใหม่นะผมเป็น new แต่ว่ารถที่มันโดนชนเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้นะครับยังไงก็คือโดนชนมีตำหนิอยู่อย่างนั้นเราค่อนข้างซีเรียสนะผมกับเรื่องของโครงสร้างตัวรถนะ ใครที่ดูรถไม่เก่งดูรถไม่เป็นนะผม มา ที่กู๊ดคาร์รถซิ่ง รับรองว่าได้รถสวยๆแน่นอนคุณดูโอ้โหแห้งๆเดิมๆนะผมสภาพเก็บสะสมได้นะผมว่านะ สบายเลยเนียนๆโค้ดบางโค้ดอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ นะ อ๋อเดี๋ยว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 นุ้งดิ้งให้ดูเอ่อชุด ถุงลมข้างหลังหน่อยเดี๋ยวนะ ตึ๊บ อ่าเราไม่ดูชุดถุงลมข้างหลังเลยเนาะ นี่ชุดถุงลมข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็เป็นโช้คระบบโช้คนะผมเปิดระบบโช้คเหมือนกัน นะครับสวยๆเนียนๆเลย นี่มีพรมกระดุมนะมีพรมกระดุมให้ทั้งคันนะผมยันทั้งหลังเลยนะพรมกระดุมมีมีชุด ดับเพลิง โอ้ สวยดีนะผมว่านะดูตัวจริงยิ่งสวยนะผมตัวจริงยิ่งสวยนะนี่คุณดู ติดมาอย่างดีนะครับติดมาอย่างดีเลยนะครับนี่ดู ชุดชุดถุงลงถุงลมนะ Air Suspension แบตเบิดลูกใหญ่เบ้อเร่อนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะฮะใครที่หาอยู่นะใครที่อยากเอาไปจอดไว้ใน garage ใครที่อยากจะเอาไปเก็บไว้ ผมบอกเลยราคาโคตรคุ้มนะผมคุ้มจัดนะราคาคุ้มจัดเลยคันนี้เนียนๆเลยของตรงของแต่งมาครบเต็มระบบนะครับ เต็มระบบเลยเต็มระบบเลยนะฮะ อ่าสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับผม นี่ ระบบฟงระบบไฟ อ่าดูดูดู เต็มระบบเลยนะครับสวยๆเนียนๆเลยนะแบบนี้แหละ ใครที่มองหาอยู่นะผมอย่าช้านะผมชักช้าไม่ได้การนะคิดนานเพื่อนเขาไปขับกันหมดแล้วนะครับ นี่ดู สวยนะผมว่าสวยนะตัวรถนี่สวยเลยเนียนเนินเลย ดูระบบฟงระบบไฟนะตาฟงตาไฟใสกิ๊กนะผม ผมไปล้างไป ลอกฟิล์มให้ใหม่เรียบร้อยนะผมตาฟงตาไฟเครื่องเครื่องนี้เดินนิ่งๆนะดีนะ นี่คุณดูนี่เครื่องสตาร์ทแล้วนะครับ เครื่องสตาร์ทแล้ว เครื่องใหญ่อย่างนี้ตั้งแก้วได้เลยนะครับนิ่งจัด น้ำเนื้อหม้อนงหม้อน้ำเป็นสีชมพูนะผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วก็คันนี้ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วนี่เนาะเพราะว่าผมเอาไปขับมาแล้วนะครับผมรอบครั้งหนึ่งนะวิ่งไปเมืองกาญนะครับวิ่งไปเมืองกาญ ลงตัวนะลงตัวนะเนียนๆเลย อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะผมอยากจะไปเก็บไปสะสมไว้นะนี่คือ Chrysler 300C นะครับปี สองพันเจ็ด จด สองพันยี่สิบสาม นะฮะ อ่าผมเปิดไว้ในราคาแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทจัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสน นะสำหรับใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์ผม แล้วก็ดาวประมาณดาวอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าปีอ่ะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดตัวรถผมจะใส่ไว้ในให้ในใต้คอมเมนต์เนาะว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างก็สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะผมไม่ว่าจะซื้อจะขายจะแลกจะเทิร์นรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตที่นี่ที่เดียวครบจบแน่นอนโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ